เด็กหน่อยเอาหลาดเอาเอาต้มเอา
มันบ่แม่น มันบ่แม่นจุ่มแล้วมันก็บ่แม่น
เอาไป2 4 6 8อ่ะเด้อคนละจานเด้อถ่ายกินพร้อมกันเด้อเดี๋ยวกูได้เบิดก่อนสิทิศกันอีก
ลังจัดใหม่อีกพี่น้อง นี่ดิตามชื่อน้องดัด
น้องดัด
อันนี้หน่อยพาหอกพาเพลงกบเผาปาดเค้ก
ตัวน้อย กินไปโลดจะน้อยไปซื้อมาใหม่
ถ่ายแล้ว เป็นค่ะ ไอเอาวิวนี่ก็ได้ ดีมากค่ะนี่ รถ
จะเหยียบเจ้า
สะท้อนแสงนี่เบิ่งนี่ติ สบายดีพี่น้องสบายดีเด้ออาจารย์ปฏิเดี๋ยว รถมาแล้วบ่
รถจะเหยียบเจ้าแล้ว
15กันออกไปนอกพี่น้องให้ร้านราชิไทยเอารถตอกขนาดนี้ก็เห็นซ้ำก็เรามาจะดินบุญก่อน มาจะดินก่อน
เย็นนะ
มาจะแบบไหน นอก ไม่อยากแล้ว พี่น้องวันนี้ก็คือ สิออกไปซื้อของ มาเฮ็ดหมูกระทะให้เด็กๆกินเนาะ ว่าสิย้อนล้างมันเกิดตรงนั้นเอง
ตามสัญญาแล้วบอก
ไปซื้อเค้กใส่ไปเมืองใหม่บ่
ดู
ใส่
มันนั่น
ใส่
ใช่พี่
ใส่บ่ จะมีโม่อะไรที่บ่จ้ะ โอ้ยรถก็บ่อยากขึ้น
นักแล้ว
มันเกียร์มันเบิดเด้โสมันเนี่ย
แม่นบ่
ก็คือ สิไปซื้อของมาเฮ็ดหมูกระทะแต่ก็สิซื้อเค้กมาเป่ากับเด็กหน่อยอยู่บ้าน หลายหลายถ้ามีซื้อมาเลยโมหันโลนนึง <laughs> เด็กหน่อยหลายนี่ญาติมันบ่พอกันนะเพราะว่าถ้าเจ้าบ่กินผักนะเด็กหน่อยนะคือถ้าตอนยังหน่อยแล้วผักก็บ่กิน ตีกันแล้วกับอาย สิออกไปซื้อหมูแล้วก็วุ้นเส้นอีกแล้วก็น้ำจิ้มอีก แล้วก็ผักเสริมมาใส่อีก สิซื้ออีก2 โล4 หมูก็เลยมาชวนร้านออกมานำไปเพิ่งใส่บ่เฮา
ไปนะไป
มันบ่มีหมูน่ะเมืองใหม่เป็นหยัง
ไปเมืองใหม่
เออ ไปเมืองใหม่
แวะเลื่อนคนเด้อ
แต่เอาย้ายอีก โอ้ บึงไส้นี่บ่ได้เค้ก บึงไส้กับเมืองใหม่จะได้ไก่บึงไส้บ่ เออไปบึงไส้เอาจ้ะ ดื่มมาหมวกกันนอกออกมาหน้าสับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งมื้อนี้ก็บุญเบื่อบุญบาทบึงไส้อีก ล้นบ่จัก ไปดินไปดอดินวัดก็จัง มาเห็นภารกิจนะ จะเป็นเวลาหัวบ่ บุญตากแดดเรียมแดงมันแบบเมื่อคืนนี่ก็บุญบ้านก็บ่มีอีหยังหลายพี่น้องไปดินแต่มากะลอกกันนะ มันบ่มีลำวงแบบวงใหญ่หั่นนะมีแบบอิเล็กโทรนน้อยๆเต้นบ่เป็นดอกนำเขามันอันนี้เนาะคันงานดอกยังเพราะว่า ไป เออทำงานดองหรือว่าแบบเสพผูกแขนซื่อๆดองก็บ่แม่นดองก็น่าจะใหญ่กว่านี้ งานเสพผูกแขนซื่อๆหั่นนะประมาณนั้นแหละพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิพากันไปซื้อของเนาะไปเบิ่งกันว่ามันสิมีอิหยังบ่ มื้อเช้านี่ก็มีตลาดแต่ว่าลุกบ่ได้ มันหนาว ว่าสิลุกไปตลาดแต่มื้อเช้านี่หนาว ไปพี่น้องไปเจอกันอยู่บึงไส้เนาะ
ไป
ตัวนี้ก่อนจากก่อน ก่อนนี้มันสองก่อนบอกเออมันมาหน่อยนี่ พอมาตอนพอมาเนาะคือว่ามันก่อนไง
อยากได้ส่ำกระติบข้าว
จะกระถาตอนเท่
ใหญ่ๆ
พอท่านแล้ว
ที่ตอนสาว
เล็กหน่อยกับซินี่วัดแต่ซื้อได้กินกันเนาะ
อยากได้ส่ำนี่
อันนั้นมัน10 ปอนด์เนี่ยนะฮะ
<laughs> ประมาณอยู่ นะประมาณอยู่แสน
ไป เออ อันนี้ซัมเมอร์วะ
มีอยู่ค่ะบริแฟน
เออ ตัวแซง อันนั้นเขาเอาไว้ เป็นแก้วเท่าไหร่
ซื้อให้แหน่ซะละ
นี่ เอานี่ สองสาม สี่ปองไป ซื้อเนี่ยดะ
ใส่ได้ไหนสลัด นี่คืออะไร
ขนมโอ้น้ำหวาน
คือสิแสบเนาะ
น้ำหวานน้ำหวาน
เราไม่ได้เคยกินนะเนี่ย มันก็คือเสมอนะ
เอาก็เสมอ
แต่มันเป็นกวนเนาะ
มันเป็นปองเด
แต่ว่าเป็นแก้วมันดีกว่าใด
เออมัน เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นแก้วมันดังนะ
ซื้อเนี่ยนะ
ซื้อดัด
ดัด
แนวใดมันดังแนวใด
ตัวดอเนาะ
บอดี้
นางดัดหมอคือขาดัด
ใส่หนองก็ได้
เจ้าคือบ่อันนั้นเอาตัวแก้ว
บอกว่ามันดังอยู่ว่ะ มาหอดบึ้งใช่เลยถ้าอิดว่าสิซื้ออยู่หนาเฮือน อยู่หนาทางกันนะ
มันดัง
มาซื้อเค้ก เอาแก้วมันตำกันมันก็ต้องแต่งต้องแต่งตัว
มันดังบ้องแบ้งบ้องแบ้งบ้องแบ้ง แห่แล้วเป็นยัง
อ่ะ มันก็สิแตกแล้วสามหอดเฮือนนะ
โอ้โห
เขียนมันที่อยู่หลุมเนาะ วันที่เศร้าอ่ะ
ใจวันที่3เดือนหนึ่ง
ที่เศร้าเดือนหนึ่ง
ย้อนดังดิ
เออ
ย้อนดัง
หย่อนมาไกลเกิน
แสน รวมเบิร์ด156,000ให้มาซื้อซีนโม ใส่
2025เนาะ
ถ้าบาบุญมึงใส่บุญใส่
อยู่นี่แหละ
บอก
อยู่วัดวัดไต่
โอ้
วัดเนื้อหันกันที่ปะทอง
โอ้ พามาวัดใหญ่ซะละ
วัดไต่ อยู่คุณเนอกวัดไต่
วัดใต้ก็อยู่พุ่นนะวัดป่าแมันบ่
แต่วัดป่าหัน สีดังวัดสวนนี่
บอก
วัด คันวัด
โอวัดข้างใน
เออ
เอามันคือเงียบไปเนาะ
เออกันบุญอันนั้นวัดเพราะว่าวัดอันนั้นเงียบ บุญวัดนี่ไปเบิ่ง แต่สาวๆเลยบ่เคยเบียด มันใหญ่เด้บุญ วัดป่า
เป็นยัง
ของหนอง รถคือสนาม
บ่มีธงใหญ่บ่
อืม
ได้ธงแดง
ซ้ำกันเลย
ทำกันซะบ่ เด้อ เฮ็ดแนวใดอันนี้สามภาพ
ค่ะเมื่อบานนั่นนะ ทางยากบ่
มาดนบง
คันนี้มันได้อยู่นี่ มันเป็นคือ
มันเอาใส่อันนี้ทางบ่ได้หรอก
มันอันนั้นมันค่ะ
ครับ
อันนี้
ใส่กระพุ้งเสือเอา
บ่รูดบ่นะ
ได้
ได้อยู่เออ
ใส่ เรียมัน เอ๊ะเป็นอัน คนเขียนคนข้าง กับ160,000 เออ156,000เดี๋ยวเราสิซื้อเค้กแล้วก็มาซื้ออาหารประจันไปเลยเนาะ เส้นหล่อนอาหารปาร์ตี้ก็มีซื้อเอาแต่สินหมดแล้วเขาเมื่อก็พอสู้เนาะ ไปซื้อ เพราะว่าร้านก็สิเมื่อบาท ซื้อกิน ไปเจอกันอยู่บ้านซะ มาดักซื้อเค้กไปเข้าโบโหเลยนี่
อะไรกันล่ะ
เออตอมเฮามีบ่หลาย บ่คบกันดอก
ไม่ทูทำน้ำมาไผจะเอาไปทูน้ำ
เออว่าไม่ถูก
เมนูตากพี่น้อง เด็กหน่อยเอาหลาดเอาเออต้มเอา
มันบ่แม่น
จะตักน้ำปลา
มันบ่แม่นจุ่มแล้วมันก็บ่แม่นลาบ
อันไหนเอาไป
ไว้อันนั้น
คือต้ม
มันคือต้ม จำแจว
เออ เอาเด้อผู้ละจานเด้อถ่ายกินพร้อมกันเด้อเดี๋ยวผู้ได้เบิดก่อนสิพิดกันอีกค่ะ2 4 6 8 8คนสบ เก่าเทิงอานนท์
นี่เอานี่เอา นี่
นี่ซ้ำมินิ
8คน
เออเจ้า
ครบแล้วไป
ยัง ได้จะคนแด่
ยังไร
สี่หายังสี่ถ้วย
โอ้
ยังสี่ถ้วย
จะกินแม่อันนี้เป็นตัว
คนดูคอยพิเศษเซนเด้อ
ให้ดีลูก
นี่บ่
เออ
บ่
ลูกเพื่อน
ผู้เปลี่ยนถ้วยใหญ่เป็นยังเว้ย
จังเด็กตัวนี้หนุ่ย
ถ้วยตัวนี้เดี๋ยวมันสิบ่คือหมู่นะ
อืม
เอ้ย ใช้ของลูกหามา
ถ้วยตัวนี้อาศัยนี่
ให้ถั่วใหญ่
ลูกจ้ะค่ะ อันนั้นใส่อีกนิดนึงของหนูเลย
มันสดอยู่บ่ล่ะ มันบ่สดนะ
ใส่แจวนี่ตี
เป็นวันโมโมสดโมว่า
เพราะว่าบ่พิษนะถั่วใหญ่กูโมโดดโดดคนนะ
เออหมูยังตัก
บัวหัวได้แล้วบ่
อ่ะแล้วแม่ เต่าเฮามันใส่ทางกลาง
ยังสร้างสี่คนเขาเราคือมืดแหละ
ใช่ฮะอันนี้จะมาเลือก
เต้าเฮาคือบ่มีทรายว่ะมันสิจับได้ไรบาด
เอาแค่
กินไหนมันเบิด
เออบ่บดก็ให้เอื้อยยังถ้วยหนึงบ่ยังถ้วยหนึง
ซอยนี่
ไอ้บักอันนี้เด้
ยังหมูยังตา
ยังติงยังติงโอ้
สิบ่ได้เซน
เบิด แต่เสียงเบิดจะเบิ่งอีกตีนะหันเนี่ยมันค่ะมันบ่ได้แต่อันนี้มันกูก็อิ่มแล้ว เอาพวกลากกระตักเอ้าพูด
เออแบ่งเอาน้ำนนแบ่งนนแบ่งให้หมูในเด้อน้อยหนึงเด้อ แบ่งให้ผู้นั้นในเด้อของหมูบ่มีเส้น
ติงก่อน
เอาเส้นก่อนบ่โอ้หันได้มีอยู่
เออไป
เดี๋ยวสิยังมันจังวนกันนะ เอาบ่วง
เอาไปไหนจับเอาเบิร์ด
มาให้คนนั้นเด้อ
เออนี่
เอามาให้คนนั้นเด้อ
เอาอย่างน้ำจิ้ม
พอแล้ว
ไปแล้วไปต้นไม้นะ
ตักน้ำจิ้มใส่ถ้วยน้อยในเบลค่ะ
เดี๋ยวไปนี่จับด้วยนี่
ให้เอื้อยตักให้บ่มันสิเหียนจัน พอแล้ว
หมูใส่ในถ้วย
หมูใส่ในถ้วยเด้
จับเด้อ
ได้ค่ะ
พี่น้องเด้อ เอาแม่เสือวางเสือหรือเปล่า
เออ
วางเสือมันก็โหดแล้ว
เอาแนวอื่นที่สอนมาว่า
มันบ่ไม่ดอกบางแป้นก็ดี
หันเคียงอัน
ได้
วางแปดวางแปดวางแปด
ใหม่ตัว
บ่ได้ไม่ดอกมันบ่นั่น
ใส่เสือใหม่ได้บัดนี้
ทานนะเอาใส่อีก
บัดไม่แป้นจะไม่แป้นใหม่
เสื้ออะไรสิใหม่กว่า
เสือเลยใหม่ก็ไม่แป้น
อันนี้เบิร์ดอ่ะ
ว่ามันบกความบ่มันนั่นก่อน
บ่ได้อยู่
นี่เด้อได้อยู่
อ่า
โอ้ ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ยังว่า
ได้ลองตั้งเบิ่ง
เที่ยงหันไปรอยมึง
ตั้งเบิ่ง
เที่ยงหันแหละ
แล้วตั้งกันดิตั้ง
เที่ยงหันนะ
ตั้งมันก็สิสอดเอาเคียงก็ได้ฉันเอาเบื้องดังมันโด่งเด้อ
มันอีกเบิ่งนึง
อยากอันนี้แน่
ยากกินสนีก็ยาก
เอาทางอันนั้นมันโด่งเออ
มากินยากของง่ายๆบ่กินต้มลง เอา
เอาทานมาใส่
เคียงน่ะบ่เอาทานใส่ตะเปล่านาง ตะเปล่านาง
ขีมาก็มันเป็นทานแหละ
เดี๋ยวจะรอจังกินนะ
นี่มันยาก
ตามที่สัญญากันไว้พี่น้อง ก็
ตามสัญญาแล้วมัน
เห็ดใหม่ด้วยนี่
ตอนแรกว่าสิ จัดอยู่นี่แหละพี่น้องจัดอยู่บ้านข้างแซงเนาะ พอดี มีเวียกแล้วก็เมื่อจัดอยู่ปากเซ่เนาะแล้วก็กลับมาอีกเทื่อย้อนหลังจัดใหม่อีกพี่น้อง นี่ดิ ตามชื่อน้องดัด
น้องดัด
น้องดัดดาบอน
ตีนได้เอามาให้หน่อย
ของเพลงแล้วแม่
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
เด็กมัน
Happy birthday.
ลูกเพื่อนเขาจะกินเค้กเขากูอยู่
คาราเปายำแรกโมเมนบอก
ฟังยำนี่ก็ได้
หย่อนล่างเด้
อธิษฐานอธิษฐานบอกตลาดอธิษฐาน
เจ้าเกิดกังเว้น
ถึกแล้วเนาะไปสิฮู
อันยังหน่อยเผาห้องเผาเพลงจบเผาปาดเค้ก อันยังหน่อยเผาห้องไว้ๆอย่าให้มัน
แค่เพิ่นจะมาถืออีหยังน่ะ
ลม
ลบเพิ่งไปไหน
หมดสระมันเลย
อ่า
เป่าช้า
อธิษฐานเลย
ยัง
รับป้ารับป้า วันนี้พวกเจ้ากับลูกชุมเอฟซีทั้งหลายอวยพร เพื่อขึ้น
แตกบาปบาปเบิ่งกันเลยพูดดังๆ
ปาดนะ
มีนะ อยู่ทางนางเด้ออยู่ทางนางเด้อ
นั่งนั่งนั่งที่เจ้านั่ง
เห็นมาเบื้องผิดเบื้องมา
จักเดย์อยู่เป็นจุโก
ให้แล้วพวกเจ้าสิไปน้ำคอเฮ็ดง่ายเลย
เออมานั่งพี่มูเจ้า
เอ้า ไม่ห่วงอย่างนี้นะ
เออก่อน เขากระหิ้วปะติ
เจ้ากับบ่ทาพวกคอยนำบ่
ลูกร้านได้จังสิแหละพี่น้องเอ้ย
เจ้าจะเป็นห่วง มันน่ะเน่าห่า
เดี๋ยวเหตุการณ์ก่อนจะคนนี่เก้าคนเนาะ
ใจบัไดอันนั้น
ตัดในคอก่อน
เออตัดกัน
ลองเบียวคอก่อนคอพิเศษคอพิเศษเด้อ
สิได้อีบ่
ติง เบาด่วงนะ
ซีมมึงสิซีมให้บ่
ตอนมันเรื่องมันทุกอย่าง
แค่นี้ขายอยู่
แม่
บางกล้องคอยตีเว้ย
มุนนาลีขนาดเลย
มันบ่มีอันนั้นเนี่ย
เท่าไรเห็ดมุนหมดแล้ว
หมุนแล้วเค้กก่อนนิดหน่อยนึงอาม่าพระเจ้าก่อน
โอ้ย
จ้าบ่เจ้าใช่นี่อ่ะ
จ้าเนี่ยไปซื้อก่อนหน่อยได้กระดอก
มันบ่มี
นี่คว้าตัวนี้
อ่ะแม่พระเจ้าก่อนนะ
เอาไปไหม
ตัวน้อย
ไอเด็กหมูตัวน้อย กินไปโลดจะน้อยไปซื้อมาใหม่
มันสิหมุนติเบล
เอินโลเอินลานมาเห็ดกินสู่กันกินพี่น้องเอ้ยนี่ดิ นี่ก็หมูกระทะเนาะ
น้อยแต่มันมีน้อย
มันนอก
เล็กๆหน่อยก็เอาให้เบิดเลยเด้ เอาให้อาหมูแน่เด้เด้เด้อาหมูเอาถ้วยมาฮะ
นี่เอาเจียนี่มันจังบ่ได้ละเอามาเบลมาอ่ะอ่ะ
เจียนกิ้วกันขาวพอได้แล้วออกพอได้เลยออก
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
โมอ่ะได้แต่โม
โอ้ยชื่อสกุล
จมออกไปนอกเนี่ยหน่อยเออโอ้
เบลก็ได้แล้วก็บอกออก
เออออก
จิ้มตุ้งก็ได้ปะ
ยังไม่ทันได้บ่ ไปยื่นให้ใช้ทำงาน
ไปซื้อ30ตุกใหญ่
นั่ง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 ไปได้แล้วก็นั่ง
ทุ่งละ35
ออกแล้วแม่จัง
เอา
มันไม่ขี้มืดอะไรอยากได้อีกมันบ่มี
สมาว่าลูก ลานลายลีลอพี่น้องเอ้ย
ยังอยู่ได้อันนั้น เทเปื่อตากอยู่ดิ
โอ้ยดีเลยอันผุนทางผุนมันยังเสียประทันได้มาเขาตอนนั้นมาเจ้า
ใส่ ตัวอีแดอันหลา
บ่แมน
ประท่าน
นี่เลยเห็นบ่อันไปผูกแคนหรือว่าไปอันนั้นอยู่ไสกะ
ไปงานอยู่ไซกะกันแซงกัน
ให้ลูกเต็มบ้านให้หลานเต็มเมืองเพิ่นว่า
ตายแหละ
เต็มเมืองอีหลีเต็มบ้านอีหลี
เกิน
เศร้าเด้อบัดนี้เด้ออย่าสิเว้านั่นน่ะเด้อ เวลาอันผูกแคนเวลาอันให้อันนั้นคำอวยพรอิหยังกะ
ครบมันแหละ
อย่าสิว่าว่าลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง
สิ ยังจอบอยู่อีนี่
เป็นเล่เลยบาท
พูด
อาญา
ครบมันแหละ
ข้าวไปเนี่ย
กินแล้วมีแล้วงับเงงับมีสมัยดี พี่น้องเมื่อทุก
นี่ก็แม่ยังย่อแค้นกิเละกิเละอย่าเจ็บแค้น
ย่อแค้นเก็บ พญาตเขาอะไรเขาอะไร
เนี่ยมื้ออื่นจึงสิพาเพิ่นไปกวด
ได้กินเลย แม่
กินไปกินมาเป็นอะไรวะไม่ได้มี
นี้เสร็จแล้วบอก
อ๋อไม่ทัน
ยิ้มแล้วบ่มี
เด้อบัดนี้เด้อทาแน่
กองข่าวถ้าได้บนกินของวานต่อเขาก็ได้
กินแล้ว
ของว่างเมืองใกล้บ่
ไฟบ่แห้งเนาะ
แล้วบ่แห้งอะไรจนจวดจ่าจวดจ่า
คุณนั่งรั่วก็มี
น่ะ
มันมีน้ำมันตั้งเติ้งมันเป็นอันนี้แหละ
อืม
ทะเลหันเว้นฮะ จะซ้ำกันเบิดเลยแต่หัวหัวตีน
มุนปี
บ่เห็นตอนออกกันก็ 3-4 โลเลย
ก็ถ่วงมาเกินอยู่ ตอนเกิดคือ3 กิโล
ฮะ
สิบ่ให้กินจักติบ่
บ้าข้องไทยกับผมนั่งเป็นแต่เต็มสวยเต็ม
ของอาม่า
เป็นเดี๋ยวนี้บ่แม่นบ้านเฮาซ้ำบ้านเฮาได้นี่บ้านเฮาซ้ำบ้านหมู่
อาม่าพีแล้วแม่แหละ ของอาม่าสิได้มันนั่น
บอกว่าพ่อเพียงเด้อพ่อเพียงเด้อ
ของอาม่าหาม่าให้อ้ามันอ้ามันสิเล่น
พ่อเพียงโอ้ยลูกหลานหลาย
อันนี้ กินหล่นจนเรือจะเบิ่ง สวดปุ่นสวดพี่
จะคือบ่เมียจ้อยสนะ จะมาเอาหยังเมียอ้วน
เอาเพื่อพื้นเพื่อไพ่ละเอ้ยจะเก็บจังได้
เดี๋ยวเราก็เกินรวมมันก็จบ
จมอยู่
มุม
บัดทองมาเนี่ยคอยอันให้กลัวเก่าเนาะ ว่าบ่
เอ้าลูกเต่ากะ
ใช้จะเลี้ยงมึงบัดละ
ได้
อย่าว่าค่อยยังบ่อยากมีผัวว่าได้ค่ะ เป็นตอนจะไปถองอะไรถองมันหลาย
มันเสร็จไปละ
พี่เสียนนั่งนี่
นี่แหละพี่น้องเอ้ยไอ้ถ้าเรากินอัน
จับไปบอกมักจับเลยดิบอกมักกินน้ำมันยืนทั้งนี้ก็บ่ได้แล้วบ่ได้ใจกินอย่างเดียว
กินอย่างหมูกระทะก่อน
อีหยังอะท่าตาท่าตาไปกินเค้ก
มันใส่มา
ให้เขาเรากินก่อน
เราไปปลุกเอาหนังสายมากินน้ำอีกโธ่
โอ๊ยอันนี้เสียงเพลงดังคือดิ
หนังกับลูกสายเจ้าก็ทันได้ตื่น
อย่าคิดดอกท่าน บอกยังเนาะ
ใช่เจ้ากินยังบ่ได้นอนในอู
ทุกคนตอนนี้ก็พวกเราไปกินแล้วแต่โดนเลยแหละจนว่าค่ำจนนอนดินเนาะ เอื้อยน้องลูกหลานก็แยกย้ายกันกลับบ้านเฮือนไผเฮือนมันเนาะแต่ก็เฮาก็ อยากนอนตอนนี้ <laughs> อยากนอนแห้งเพราะว่าบ่ทันได้นอนคืนนี้นอนไปดินมากะล็อก ไปดินบุญหั่นแหละพี่น้อง จนเกือบสิแจ้งก็เลย อยากนอนแน่เพราะว่ามื้อนี้เราก็ตื่นเช้าเช้าเติบเลยเนาะ เดี๋ยวเราก็สิได้ปิดคลิปแล้วเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แน่ฝากวางควรลักษณะนำแน่พี่น้อง พอกันคลิปหน้า EP หน้าเด้อบ๊ายบาย